กรุงเทพมหานคร
กดสิ
ไป PLUTO อยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ ไหนโชว์เครื่องบินหน่อยครับผม ว้าว นี่เป็นเครื่องบินที่ได้จาก พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ และการบินแห่งชาติกรุงเทพมหานคร โชว์เลย โอเค เราเข้าไปดูเครื่องบินจริงกันข้างในกัน ว้าว มีเสียงด้วย มีไฟด้วยนะเนี่ย โอ้ บ้าน วู ว้าว เป็นวันกองทัพอากาศด้วย โอ้โตดูสิ
ถ้าเป็นไฟล์หนังสือภายนอกใช้ได้เลย
เทศกาล100 ปีการบิน ของบุพการี ทหารอากาศ ไปนำเลย โอ้
ตอนนี้สองอย่างไม่เคยใช้
รัชกาลที่6โอ้
นี่คืออะไร
ใบพัดโบราณ
นี่คืออะไร
โอ้ ชิ้นส่วนเครื่องบินขับไล่
ทำไมอันนี้มันหักด้วย
โอ้ห้องนี้ใหญ่มาก
ทำไมอันนี้มันหัก
ใช่ใช่ใช่ ใบมันหัก
แล้ว ทำไมมันหักได้
นี่นะมันพับได้เห็นไหมพับสองข้างเลย จะได้ประหยัดพื้นที่ในการจอดว่า โอ้โห ว้าว โอ้ดูอาวุธPLUTO อาวุธที่เขาใช้กัน โอ้ลำใหญ่ไหมPLUTO
อ๋อแสดงว่าเครื่องบินเนี้ยมันคือเครื่องบินใน
F5A เครื่องแรกของโลก
นี่คือเครื่องบินแรกของโลก
F5B โอเค โตหันมาหน่อย โต บ๊ายบาย วันนี้วันที่ 9 เมษายน 2567 โต5ขวบครับ วันนี้เป็นวัน กองทัพอากาศด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย นี่PLUTOมาดูเครื่องบินครับ เครื่องบิน ลำจิ๋ว
แต่นี่มันเทศกาลสงกรานต์
ฮะ
นี่มันเทศกาลสงกรานต์มันก็ต้องมีวิ่งบ้าง
ไม่วิ่งหรอก
ไอ้เครื่องบินมัน
บ๊ายบาย